สวัสดีครับ อาจารย์อู๋การันตีนะครับ The Time Machine ย้อนอดีตดูอนาคต ปรับฮวงจุ้ยเสริมความสำเร็จกันครับ วันนี้เรามาดูคลิปการพยากรณ์กันนะครับ ช่วงนี้ตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายน จนถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ยาวๆกันเลย ตั้งแต่กลางปีจนถึงปลายปีเลย ดาวเสาร์ของเรานั้น มีการโคจรผิดปกติกันแล้ว เรียกว่าพักเสริฐมนต์กันนะครับ องศาจะน้อยลง ผลของการที่ดาวเสาร์นั้นมีการโคจรผิดปกตินั้น มีผลแน่นอน แต่ผลนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความลับว่าแต่ละราศีนั้นจะเจอเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ ครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆท่านด้วยนะครับ การพยากรณ์ดาวเสาร์ย้ายนะครับ ทายโทษทุกทายเสาร์ ดาวเสาร์นะครับ มี character ที่ดีก็คือเป็นนักของการขยายนะครับ ขยายซ้ายขยายขวา อันนี้คือข้อดีของดาวเสาร์เลยนะครับ ทำงานไม่ได้อยู่แนวเดียว ขยายซ้ายได้ที ขยายขวาได้ทีนะครับ เพิ่มลาย เพิ่มลายการผลิตลายซ้ายลายขวาได้ อันนี้คือข้อดีของดาวเสาร์ แต่คนไม่ค่อยพูดกันนะครับ ส่วนดาวเสาร์นะ คนก็ชอบบอกว่าเป็นดาวทุกข์ ใช่ครับ มันต้องอดทนรอ อดทนรอความสำเร็จ ทำไปก่อน ทำไปก่อนปุ๊บ เงินก้อนเล็กๆไม่เอา เอาเงินก้อนใหญ่ๆ อ่ะ มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดาวเสาร์เรานั้น ทำไมผมถึงเอาตารางนี้ขึ้นมา เพราะว่าปกติแล้วทุกคนก็จะพูดกันว่าดาวเสาร์นั้น อยู่ในราศีกุม อันนี้ก็จะมีผลกระทบกับราศีกุมนะครับ แต่สูตรของผม ดาวเสาร์นั้นส่งกำลังเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับเรือนตัวเอง เรือนที่สาม แล้วก็เรือนที่สิบนะครับผม หนึ่ง สอง สาม มาก็จะมาอยู่มีผลกำลังให้กับราศีเมษเช่นเดียวกัน แล้วก็มาที่ราศีพิจิกอีกหนึ่งอัน แต่ละราศีนั้นก็จะมีผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกันดาวเสาร์ลองมองว่าเป็นลัคนาราศีเมษเลย ดวงเมืองปุ๊บ ดาวเสาร์เราที่มันอยู่ในตำแหน่งของลาภะนั้น อ่ะ วิ่งเข้ามาที่ราศีเมษด้วย วิ่งเข้ามาที่นี้ด้วย ก็คือราศีเมษนั้นก็ได้รับอานิสงส์ของดาวเสาร์ จะเรียกว่าอานิสงส์หรืออะไรดีกว่ากัน ตอบยาก เพราะว่าดาวเสาร์นั้นมีข้อดีก็คืออดทนรออดทนไป เดี๋ยวความสำเร็จจะมา งานใหญ่ๆจะมานะครับ แต่ตอนนี้มันดันมาเจอกับดาวตัวเองที่ราศีเมษพอดี ตรงนี้เหมือนกัน ภาพรวมๆดาวเสาร์เขาพูดไปการงาน การงานนั้น พอดาวโคจรผิดปกติ ก็หมายถึงความช้าทุกอย่างจะถูกเลื่อนออกไป ทุกอย่างจะไม่เป็นไปตามที่กำหนดเอาไว้ ช้าแล้วกำหนดการว่าตามนี้ก็ต้องมีการเลื่อนออกไป ทุกอย่างจะถูกเลื่อนออกไปนะครับ ก็คืองานจะช้ากว่าปกติ ความสำเร็จจะมาช้ากว่าปกติ ที่จะเกิดขึ้น โดยจะเกิดขึ้นมีอะไรบ้าง มีหลายๆอย่าง มีทั้งหมดสามมุม ส่วนแต่ละราศีนั้นจะมีเกณฑ์กันเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละราศีนั้นมีเกณฑ์อะไรกันบ้างครับครับสำหรับการพยากรณ์นะครับผมดาวเสาร์เดินโคจรผิดปกติของชาวราศีเมถุนนั้นมีเกณฑ์อะไรกันบ้างนะครับผมชาวราศีเมถุนนั้นปกติดาวเสาร์นั้นอยู่ในภพสุภะนั่นก็คือ สิ่งที่คาดหวังไว้สิ่งที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับ ช่วงที่ผ่านมานั้นทุกอย่างมันเดินไปค่อยๆไปทีละ step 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 ไปเรื่อยๆตอนนี้ดาวเสาร์ของเราโคจรผิดปกติอ่ะทุกอย่างอาจจะเลื่อนช้ากว่าเดิมทุกอย่างที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ทุกอย่างที่คาดไว้ตามนี้สองเดือนอ่ะอาจจะกลายเป็นสามเดือนอาจจะกลายเป็นสี่เดือน เพราะว่าตัวนี้จะกลับมาดีอีกทีก็นู่นเลยครับธันวานะครับ ก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับทุกอย่างถ้ามันไปฝืนธรรมชาติมากมันก็ไม่ดี ทุกอย่างให้ทำใจไว้นิดนึงว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเลื่อนออกไปได้มากกว่าเดิมนะครับผม ครับแล้วก็ดาวเสาร์อ่ะมีทิปส์อีกอันหนึ่งสำหรับดาวเสาร์นั้นอยู่ในภพสุภะนั้นอ่ะถ้าชั่วโมงนี้ดาวเสาร์หมายถึงอะไร ในดาวเสาร์นั้นปกติหมายถึงพ่อค้าก็ได้การค้าขายต่างๆนะที่ผ่านมา ทำกับใครทำกับ ดาวเสาร์ก็คือ คนที่คุ้นเคยกันมานานคนที่รู้จักกันมานานเป็นเวลานานๆเจ็ดปีสิบปีเป็นต้นไปมากกว่านั้น ครับ ช่วงนี้ไอ้พวกแบบนี้ครับถูกต้องตรงโฉลกเป็นอย่างดีเลยครับผม อ่ะการทำงานอาจจะมีเรื่องความสำเร็จจะต้องมีการเดินทางเกิดขึ้นอ่ะที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนี้อันนี้อาจจะมีการเดินทางแต่การเดินทางนั้นอาจจะผิดตารางผิดสเก็ตไปบ้าง อันนี้ก็คือผลของดาวเสาร์ที่โคจรผิดปกตินะครับส่วนดาวเสาร์นั้นไปอยู่ในเรือนอะไรต่อส่งกำลังเป็นทั้งสามและสิบ ส่งกำลังเป็นเรือนที่สาม ขึ้นหน้ามาก็คือภพ ลาภะนั่นเองก็ส่ง กำลังคล้ายๆกันเลยแต่พอดีดาวอังคาร มาเป็น เกษตราธิบดีนะครับผมไอตัวนี้ บางคนก็มองว่าสามเจ็ดเจ็ดสามให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้อ่ะมีการเดินทางก็ให้ระวังนะครับผมขับรถขับรา ควรระวังเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ สามสี่ เดือนนี้เพราะว่าดาวเสาร์เราเดินทางถอย แล้วก็การที่ลาภะ ในมุมนี้มีสามกับเจ็ดนะครับผม ก็การทำงานนั้น ข้อไม่ดีก็คือทุกอย่างจะเลื่อนออกไปหนักหน่วงมากกว่าเดิม ก็ต้องมีการอดหลับอดนอนหรือลักษณะทำงาน เกินเวลากันมากกว่าเดิมก็ให้ระวังเรื่องของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ต่อมา ลักษณะสามกับเจ็ดข้อดีในความคิดผมก็คือ สามกับเจ็ดนั้นสามกล้าแข็งขยัน ทำให้ ทุกอย่างนั้น ความคิดการไต่ตองมันอาจจะน้อยกว่าเดิมแต่พอมีดาวเสาร์ของเรามาเนี่ยปุ๊บเอ้ยเราต้องการข้อมูลเราต้องการสิ่งที่ยืนยันได้มากกว่าเดิมอ่ะอันนี้คือส่วนข้อดีในการทำงานที่จะเกิดขึ้นนะครับผม เพราะว่ามันจะหน่วงดึงให้ดาวอังคารนั้น มารับกับตัวนี้เกิดขึ้นแล้วก็อีกอันนึงก็คือ คนที่เคยเป็นศัตรูกันก็กลับมาเป็นมิตรกันได้นะครับมาร่วมกันทำงานได้อันนี้คือในมุมของลาภะที่เกิดขึ้น ไม่ว่าเมื่อก่อน สมัยก่อนนานๆแล้วอาจจะไม่ถูกกันเพราะว่ามันเป็นดาวเสาร์ แต่ตอนนี้กลับมาร่วมกันทำงานเพื่อภารกิจได้เลยครับผม มุมต่อมา ดาวเสาร์นั้นส่งกำลังเป็นสิบ สิบมาอยู่ที่เรือนอะไร เรือนอรินั่นเองการแก้ปัญหานะครับผมมีภาระหนี้สิน ดาวอาชาวราศีเมถุนชั่วโมงนี้ ก็ถามว่ามีภาระเหนื่อยไหมแน่นอนครับเพราะดาวเสาร์เรามาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ถึงจะไม่ได้โชว์ว่าออกมาแต่ส่งกำลังมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ เหนื่อยหนักกว่าเดิมไอ้ที่คาดหวังไว้ว่าจะเอ้ย ตัวนี้จะแก้ปัญหาได้ภาระตัวนี้จะแก้ปัญหาได้ยืดไปมากกว่าเดิมอันนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปวางแผนการเงินให้ดีๆ แผนการงานวางให้ดีๆนะครับเพราะว่า ทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติก็คือ ธันวานะครับผมอันนี้ก็คือชาวราศีเมถุนนะครับการพยากรณ์ที่ดาวเสาร์โคจรผิดปกติ พักเสริฐมนต์นะครับผมก็ประมาณนี้ครับโชคดีทุกๆท่านครับชาวราศีเมถุนครับ ครับขอบคุณมากนะครับตอนนี้จบกันไปแล้วทั้งหมดสิบสองราศีกันเลยนะครับ เสาร์โทษทุกทายเสาร์นะครับเสาร์ย้ายก็ไม่ได้มีอะไรที่มันจะต้องกังวลมากนะครับ อะไรอะไรดีๆอาจจะช้าไปนิดนึงอะไรดีๆ ขยายขยายไปเดี๋ยวตอนนี้เราจับช่องทางกันเจอแล้วนะครับ โอเคครับ ก็อีกอันนึงนะครับก็คือชื่อช่องอาจจะมีการเปลี่ยนไปบ้างนะครับแต่ผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการยกย่องให้เป็นชื่ออาจารย์อูขึ้นมานะครับผม ครับใครมีอะไรฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะตอบแล้วก็จัดการเคลียร์ให้หมดเลยทุกอย่างนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอีกทีนึงนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ